สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชาวราศีธนูนะครับหรือว่าลัคนาราศีธนู ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตนุลัคนาของท่านนะครับคือดาวพฤหัสบดีได้โคจรเข้าไปยังเรือนราศีตุลนะครับภพลาภะ ที่จะส่งผลดีกับท่านแล้วยังมี ในเรื่องของญาติพี่น้องนะครับก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับทำให้ท่านนั้นอาจจะมีลาภมีผลนะครับ แล้วก็ทำอะไรจะประสบความสำเร็จได้นะครับ ส่วนดาวเสาร์นะครับภพกระดุมพระนะครับหรือว่าภพแห่ง การเงินนะครับหรือรายได้นะครับแล้วก็ได้โคจรไปที่ราศีพิจิกนะครับเป็นภพวินาศนะครับทำให้ต้องพินทุบาทด้วยนะครับ สร้างความเครียดความกดดันหรือ ภัยจากคนรอบข้างนะครับที่จะเข้ามา กระทบกับตัวคุณเองนะครับทำให้คุณนั้นอาจจะรู้สึกอึดอัดติดขัดนะครับในเรื่องของความไม่ค่อยเป็นตัวเองสักเท่าไหร่นะครับมีความเครียดความวิตกความกังวลนะครับในเรื่องของ คนคนที่จะมากระทำให้เราต้องรู้สึกไม่ดีไม่ค่อยสบายใจอย่างนี้ครับแล้วก็ ต้อง มีผลในเรื่องของด้านการเงินครอบครัวนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของปัญหากับ ท่านอยู่เรื่อยๆนะครับในช่วงระยะนี้ แล้วก็อีกไม่นานนะครับดาวเสาร์นี้จะโคจรเข้ามาทับลัคนาของท่านนะครับก็จะทำให้เป็นดวงช้ำได้นะครับทำให้ต้องอึดอัดติดขัดเหมือนเดิมอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันอ่าทุกทุกวันนี้นะครับเหมือนตอนนี้นะครับก็จะยังต้อง ส่งผลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาทับลัคนาใช่ไหมครับก็จะมีผลเสียนะครับทำให้ดวงช้ำแล้วก็ต้องทนกับสภาพที่ต้องเครียดเก็บกดเหนื่อยยากต่อไปอีกนะครับก็ อยากจะให้ชาวราศีธนูนั้นต้องอดทนนะครับแล้วก็สู้กับดาวเสาร์ที่จะเข้ามานะครับ ส่วนดาวพุธนะครับก็คือดาวแห่งคู่ครอง นะครับของท่านแล้วก็เป็น ดาวแห่งเพศตรงข้ามนะครับหรือว่าคนตรงกันข้ามนะครับหุ้นส่วนคู่สัญญาของท่านนะครับได้โคจรเข้าไปยังภพกระดุมพระนะครับภพการเงินนะครับหรือภพรายได้ของท่านนะครับร่วมกับพระเกศนะครับทำให้ท่านนั้นอาจจะวุ่นวายในเรื่องของครอบครัวนะครับวุ่นวายในเรื่องของคู่ครองทรัพย์สิน เงินทองต่างๆนะครับในช่วงระยะนี้นะครับแล้วก็ ยังมีดาว ดาวอาทิตย์นะครับที่เป็นเจ้าเรือนสุภะนะครับคือความสำเร็จ สิ่งที่งอกงามจากการกระทำนะครับความเจริญนะครับต่างๆได้โคจรเข้าไปยังภพกระดุมพระเช่นกันนะครับก็คือภพแห่งรายได้การเงินแล้วก็ ภพแห่ง นำหน้าลัคนานะครับส่งผลให้ ท่านนะครับต้องบุกบ่าฝ่าฟันในเรื่องของการเงินมากขึ้นประสบความสำเร็จนะครับได้ในเรื่องของเงินทองเข้ามาได้นะครับและอาจจะเป็นในเรื่องของการ หมุนเงินนะครับได้ ไม่ค่อยคล่องมากสักเท่าไหร่แต่ว่ามีอิทธิพลของเสาที่เบียนหลังลัคนาอยู่นะครับก็จะทำให้ต้องเสียเงินเสียทองไปเยอะแยะกับสิ่งที่แบบไม่คาดฝันหรือว่าสิ่งที่ต้อง ใช้จ่ายไปแบบไม่มีวันสิ้นสุดนะครับในในช่วงของระยะนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ขอให้เป็นกำลังใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ